ตำนานดอกฟูจิ ดอกไม้ที่แม้แต่อสูรก็ไม่กล้าแตะต้อง ดอกไม้สีม่วงสวยสะดุดตาซึ่งมีชื่อว่าดอกฟูจิ หรือว่าดอกวิสทีเรีย ที่แฟนดาบพิฆาตอสูรนะครับคงจะคุ้นชิน หรือว่าเคยเห็นกันมาไม่มากก็น้อยนะครับด้วยความสวยงาม แต่ทำไมเหล่าอสูรถึงกลัวดอกไม้นี้กันวันนี้มีคำตอบครับท่ามกลางบรรยากาศของดอกไม้นะครับที่ส่องประกายนะฮะทันจิโร่พระเอกของเรื่องเนี่ยก็ได้เรียนรู้ว่าดอกฟูจิมีพลังในการขับไล่อสูรนะครับและเขาก็ได้เรียนรู้จากชิโนบุเสาหลักแมลงด้วยว่าดอกไม้นี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่สามารถใช้ฆ่าอสูรได้ แต่พิษจากเมล็ดของมันนะครับสามารถทำได้นั่นเองซึ่งในดอกฟูจิในโลกความจริงของเรานะครับก็ต้องบอกว่ามันมีสารพิษทั้งในกลีบดอกและก็เมล็ดเช่นเดียวกันครับมีบางตำนานเนี่ยเล่าว่าดอกฟูจินะครับถูกเชื่อมโยงกับความรักที่ไม่สมหวังของนักแสดงคาบุกิที่ชื่อว่าฟูจิมุสุเมะนะครับผมเป็นหญิงสาวที่นั่งรอคนรักอยู่ใต้ต้นฟูจิในภาพวาดครับเธอเนี่ยนะฮะตกหลุมรักชายที่ชื่นชอบภาพวาดของเธอแต่ความรักของเธอเนี่ยก็ไม่สมหวังเธอจึงกลับเข้าไปในภาพวาดและรอคอยความรักที่มันไม่มีวันเกิดขึ้น นอกจากนี้นะครับยังเป็นสัญลักษณ์ของฤดูร้อนก็หมายถึงแสงสว่างของพระอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เหล่าอสูรเนี่ยโอ้โหพ่ายแพ้กันเสียเหลือเกินนะครับทำให้เหล่าอสูรเนี่ยนะครับไม่อยากจะเข้าใกล้สถานที่ที่มีดอกฟูจิบานสะพรั่งอยู่นั่นเองครับ